สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
อันดับแรกเลยนะคะ ขอแสดงความดีกับทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเลขกันไป
ถูกต้องค่ะ
ส่วนใครไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าต้องมาใส่ใจสุขภาพกันดีกว่า
ใช่ค่ะดีบีนายนะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญโปรโมชั่นเด็ดมากๆเลยค่ะโปรนะคะซื้อ
ค่ะ
1 กระปุกแถม 2 กระปุกนะคะ แถมคอลลาเจนอีก 5 ซอง คุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม
ค่ะ
ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ท่านได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 20 ซองกาแฟกระชายขาวอีก
ค่ะ
20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
นะคะ สนใจโทรมาได้เลยตอนนี้ค่ะ 026669456 นะคะ หรือว่าสแกน
ค่ะ
QR Code ข้างแม่จุ๊บก็ได้
ถูกค่ะ
LINE แอดก็มีนะคะ รับรองว่าสุขภาพจะต้องแข็งแรงแน่นอนละค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ วันที่หลายคนเป็นเศรษฐีจะพาไปดูเศรษฐีนีคนล่าสุดนะคะ
ถูก
น้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่พูดแบบนั้นเพราะว่าเธอเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมากจริงๆค่ะ
ว้า จริง
แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวว่าจริง ๆ แล้วไลฟ์สไตล์เธอเองอะน่าเบื่อมาก
ทำไมฮะ
คือใบเฟิร์นเองยังบอกว่าชีวิตหนูไม่ค่อยมีอะไรเลยพี่ คือให้แบบว่าอัปเดตดูนะคะ
เออ
ว่าแบบแต่ละวันตื่นเช้ามาทำอะไรนางก็บอกว่าตื่นเช้ามาก็เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ดูรายการ
อืม ค่ะ
YouTube เสร็จสักพักก็นอนนอนแล้วก็ตื่นมาใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่มันจะน่าเบื่อจริงหรือเปล่า แล้วคนสวยเนี่ยเขาเบื่อเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ไปฟังสัมภาษณ์เลยดีกว่าค่ะ
หนึ่งวันถ้าใบว่างนะใบ ถ้าเกิดว่าใบตื่นเช้าก็จะเดินไปเดินมาก่อนล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หน้าก็จะไม่แต่งแล้วก็จะเปิดทีวีดู YouTube เล็กน้อยและ YouTube ที่ชอบดูจะเป็น YouTube ปลูกผักริมระเบียงทั้งแบบของต่างประเทศก็จะนั่งดูไปเรื่อยๆแล้วก็ดูฝนแล้วก็ปล่อยแล้วก็นั่งดูนั่งดูแล้วถ้าช่วงสายๆเริ่มหิวปุ๊บถ้าในตู้เย็นไม่มีอะไรกินก็จะออกไปห้างสรรพสินค้าที่ขายอาหารสดแห่งหนึ่งแล้วก็ซื้อและเมนูที่ชอบทำกินมากๆเลยคือหมูตุ๋นจะซื้อซี่โครงหมูมากับเขาเรียกว่าอะไรนะไอหัวไชเท้าอะค่ะแล้วก็พยายามจะตุ๋นด้วยหม้อแรงดันยี่ห้อหนึ่งแล้วก็จะมีปัญหามากว่าเจ้าหม้อแรงดันเนี้ยเคยทำครัวไฟระเบิดมาแล้วแต่ก็ยังอยากทำอยู่ก็จะพยายามตุ๋นทุกครั้งเราจะเปิดหม้อก็จะยกหม้อของตัวเองเนี่ยออกไปที่ระเบียงเพราะว่ามันชอบฟู่กิจกรรมจะมีเท่านี้แล้วพอฟู่เสร็จเก็บหม้อกลับเข้ามาตุ๋นต่อเล็กน้อยลวกกินออกไปเช็ดระเบียงกลับมาใหม่นั่งดู YouTube ต่อยังดูคนปลูกผักแล้วก็เปิดฝนอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆต่อหยิบหนังสือมาอ่านนิดหน่อยวางเดินไปเดินมาค่อยอาบน้ำช่วงบ่ายๆร้อนๆกลับมานั่งดูฝนปลูกผักต่ออีกก็ดู <laughs> เป็นคนชีวิตน่าเบื่อก็จะนั่งแล้วก็ดู ต้นนี้ขึ้นแล้วต้นนี้ดูเขาตั้งแต่ day 0จน day 200กว่าก็นั่งนั่งดูไปเรื่อยๆก็มีค่ะก่อนนอนก็จะอาบน้ำอีกรอบนึงแล้วก็ อ่านหนังสือบ้างเม้าท์มอยกับเพื่อนเล่นโทรศัพท์เล็กน้อยแล้วก็ นอนเร็วส่วนใหญ่ค่ะนอน 3 ทุ่มครึ่งคือถ้ามีกิจกรรมไปตีบ่งตีแบดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดึกขึ้นได้หรือว่าถ้าทำงานก็ดึกขึ้นได้แต่ถ้าเร็วถ้าอีกวันงานเช้านอนเร็วกว่านั้นอีกค่ะ 2 ทุ่มครึ่งก็มีคือปิดไฟแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเฟิร์นอยากมีชีวิตแบบนั้นมั้งคะส่วนหนึ่งรู้สึกว่าอยากปลูกผักได้แล้วก็พวกบรรยากาศในคลิปมันจะเหมือนแบบจะอึมครึมหน่อยครึมฟ้าครึมฝนแล้วดูเย็นสบายดูนั่งไปเรื่อยๆพรวนดินไปได้แล้วก็ คือถ้าชีวิตช่วงหนึ่งมีเวลาแบบนั้นหนูอยากแบบพรวนดินปลูกผักอะไรเงี้ยจะเป็นคนชอบชีวิตแบบเฉยๆดูตรงข้ามกับตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ค่ะไม่ได้ทำได้ดีเลยค่ะแต่ก็พยายามทำอยู่ตลอดเพราะว่าสนุกแล้วก็เป็นคนยอมรับว่าชอบเห็นอาหารในหม้อเยอะๆอะค่ะแบบทำเองแล้วก็บางทีทำทีนึงหนูเก็บไว้กินได้แบบเต็มอาทิตย์เลยอะค่ะแช่ตู้เย็นออกมากินออกมากินอะไรเงี้ย ใช่ค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะคะทุกคนอย่าแบบน้องทำกับข้าวแล้วอร่อยอะไรเงี้ยน้องชอบค่ะน้องกินได้แต่ว่าก็ยอมรับว่าไม่ได้อร่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เวลาเอาไปฝากแกก็เดี๋ยวกินนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเฟิร์นชอบหมดนะคะแต่ว่าชีวิตส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันพื้นฐานเลยเฟิร์นจะอยู่แบบนี้แหละถ้าออกไปเที่ยวก็คือผู้จัดการเพื่อนสนิทก็จะเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลนี้กันกี่วันว่าไปก็เก็บกระเป๋าแพ็คไปไปได้ไปไหนไปกันเหมือนกันนะคะถ้าเที่ยวก็ไปได้เต็มที่คือหนูชอบทุกอย่างอะค่ะจะเป็นใบเฟิร์นเหลื่อยเฉยแฉะก็ได้ใบเฟิร์นที่อยู่กับเพื่อนก็ได้ใบเฟิร์นที่ไปเที่ยวอะไรก็ได้หมดอีเหลื่อยเฉยแฉะค่ะส่วนใหญ่ <laughs> แต่ชอบนะนั่งเฉยๆดูฟังเสียงฝนเสียงอะไรไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆอะค่ะมันธรรมชาติอะค่ะแล้วมันง่ายดายแล้วก็เฉยๆแล้วก็รู้สึก ชีวิตสงบนิ่งอาจจะด้วยความที่เราทำงานหลายอย่างไปดูทำอะไรเตรียมของทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอที่อยู่เฉยๆแล้วบางทีก่อนนอนเปิดเสียงฝนก็ยังแบบฟินอะไรเงี้ยอ๋อสบายจังเลยอาจจะไม่ถึงกับกระท่อมปลายนาแต่ว่าอยากปลูกผักอยากถ้าเกิดว่าหายกลัวไก่ก็อาจจะเลี้ยงไก่เก็บไข่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราเคยอยู่กองกับนางนะ
ค่ะ
นาง alert 24 ชั่วโมงนะลูก
จริง
alert จริงๆ คือแบบว่า
แต่ว่า
แล้วก็เถียงกับผู้จัดการอ่ะยาย
เออ ยายเฟิร์นอืมค่ะ
อ่ะเถียงกันตลอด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  คือแบบว่าเป็นคู่ที่น่ารักอ่ะ energy เนี่ยเต็มร้อย
ค่ะ จริงนะคะแล้วก็ฟังไปฟังมาคุณผู้ชมเหมือนนางจะอยากไปใช้ชีวิตบ้านปลายปลูกผักนะเพราะนางชอบปลูกผักตามต้นมงต้นแบบอะไรริมระบงระเบียงบ้านด้วยอยากปลูกผักกินเองเลิศ
เออ เออเลิศ ใช่ค่ะมาช่วงนี้นะคะมายา
ค่ะ
Topic นะคะบอกได้เลยนะคะ
นี่
เรื่องนี้ค่ะที่ทำให้หลายๆ คนใจฟูนะคะ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่นะคะเข้าฉายไปแล้วหลายๆ
อืม
คนก็ได้ดูเรื่องราวความรักของทั้ง 5 คู่
ใช่
แต่เรานะคะได้ไปสัมภาษณ์ค่ะพระเอกนางเอกนะคะของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณชิมอนคุณเอสเธอร์น้องเพียวรินนะคะคุณทิกเกอร์และก็คุณพีทพัชระว่า
อืม อ่า ค่ะ
moment ไหนนะคะที่ทำให้หัวใจฟูฟูฟูยังไงนะคะทั้ง 5 ท่านนะคะเดี๋ยวไปฟังเขาเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ให้ใจฟูคือรถค่ะ ก็ถ้าได้รถช่วงนี้ก็ดีครับ รถยนต์ครับ อ๋อถ้าได้แบบว่า Lamborghini Ferrari ก็ดีครับโอ้ยมันเป็นแค่ความฝันที่แบบไกลมากๆอะ แต่ก็จะลองดู
เรื่องที่ทำให้หนูใจฟูเหรอคะโอ้แค่ได้กินข้าวอยู่ด้วยกันกับครอบครัววันที่แบบเสร็จงานไวๆกลับไปมีเวลากินข้าวกันช่วงเย็นหาอะไรอร่อยๆกินแค่นี้ก็ใจฟูแล้วค่ะอืมใช่ใช่ทานข้าวด้วยกันวันนั้นก็จะแบบมีมื้อพิเศษหน่อยแบบเออสั่งอะไรที่แบบไม่ค่อยได้กินเป็นประจำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินข้าวพูดคุยกันอยู่บนโต๊ะอาหารอะไรเงี้ย
เออเวลานั่งอยู่แล้วน้องแมวเรามางับนิ้วเท้า ใจฟูน่ารัก <laughs> ใช่ แค่นั้นเลยง่ายไหม ใช่แค่แบบว่านั่งอยู่แล้วน้องมางับนิ้วก็หายเหนื่อยแล้วทำงานต่อได้ <laughs> เออน้องก็สนใจนะแต่ว่าส่วนมากจะแบบว่าไปอยู่ที่อื่นแต่มองเฉยๆมองเรียกให้เราไปหา เออแต่ถ้าสมมติเราไม่ไปหาน้องก็จะเดินมางับเรามีความสุข
แมวเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ
<laughs> แก๊งรักแมว
ใช่ครับแก๊งรักแมวครับเพราะ แมวผมชื่อเท็ดดี้ครับเท็ดดี้แล้ว แบบ like a dog อะครับเพราะพอผมออกมากินข้าวหรืออะไรครับเขาก็จะเดิน <laughs> เดินมาแมวแมวแล้วก็กระโดดขึ้นบนโซฟาแล้วก็นั่งข้างๆแล้วจนผมกินข้าวเสร็จอะครับ แล้วผมใช่ใช่แล้วผมแบบถ้าผมจะเปิดออกจากห้องครั้งแรกในแบบตอนเช้าอะครับเขาก็จะอยู่หน้าห้องรอครับแล้วรอให้ผมอุ้มแล้วก็แบบเหมือน baby อุ้มแล้วก็
ลูบ คางลูบ
ใช่ใช่ น่ารักมาก
หนังกำลังจะฉายเนี่ยแหละครับ ผมใจฟูมากๆเพราะผมนึกว่าจะฉายตอนเดือนกุมภาแล้วก็เลื่อนมา ไม่เพราะว่าตอนนั้นเราลงหนังปิดไง ก็เลยทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเลื่อนอะไรเงี้ยครับกำลังจะเอาแล้วเว้ยเราจะฉายแล้วเว้ยแต่ตอนแรกก็เลยแบบพอจะกลับมามันก็รู้สึกว่าเราถ่ายมานานแล้วแหละเราก็อยากแบบ อยากให้มันแบบคนได้ดูแล้วแหละอะไรเงี้ย
เออแต่ละคนเนาะ
แต่ละคนก็มีลักษณะของการที่ทำให้หัวใจฟูแตกต่างกันออกไป
ชิมอนเนี่ยชอบหัวใจฟูเพราะได้รถ
ค่ะ ใช่นะคะส่วนพี่พัชระหัวใจฟูเพราะว่าหนังได้ฉายนี่นะคะส่วนพวกเราหัวใจฟูมาก
โอ้ เออ เพราะ
ถ้าถูกลอตเตอรี่งวดนี้ไม่เป็นไร งวดหน้ารอได้นะคะ
เออ จริงค่ะ
มาดูกันต่อกับมายาออนทัวร์วันนี้จะพาไปทัวร์ค่ะงานเปิดตัวละครฟอร์มยักษ์ของวิกหมอชิตบ่วงวิมาลา
ออนทัวร์ อุ้ย อุ้ยของคุณหนิงกับพี่โน่
ถูกต้องนะคะเรียกว่างานนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะก็มีทั้งครูจิ้นเข้มมุกดานะคะรวมไปถึงมิกทองระยะน้องปูเป้เกษลินนะคะแล้วก็น้องเปรี้ยวทัศนียานักแสดงเพียบเลยค่ะบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนเห็นบอกว่าสายมูมีรำก่อนด้วย
ค่ะ เออ อ๋อจริงดิ
มันจะปังหรือเปล่าเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ค่ะ
นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ว่าโดนยิง รู้เนี่ย
ดูครับเพื่อนดูครับขยับเข้าไปนิดนึงครับโอเคพี่บีโอเค
น่าดู
ติดตามดูได้นะคะก็เนี่ยค่ะเร็วๆนี้นะคะบ่วงวิมาลาค่ะก็ถือว่าเป็นละครที่หลายคนติดตามนะคะเพราะว่ามันมีเป็นภาคต่อจากโซเวลีด้วย
ใช่ค่ะ จริงค่ะแล้วผู้กำกับคนเดิมนะคะก็คือพี่ต่อค่ะเก่งมากนะคะจากโซเวลี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะแต่เรื่องสุขภาพก็อย่าละเลยกันนะคะโควิด -19 ยังอยู่กับพวกเรานะคะ
ค่ะ
เราต้องเสริมสร้างสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ DB9 เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้โปรโมชั่นเน้นย้ำอีกทีค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ท่านได้ทั้งครอบครัวซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ 026669456 นะคะมี QR code ด้วยนะคะรวมไปถึง add ไลน์มาก็ได้นะคะมายาไลฟ์นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ